สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโคกกระแซพากินคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับมามาพี่น้อง มื้อนี้ได้ส้มตำกุ้งสดครับพี่น้องครับ นี่ครับ มามากุ้งสดๆตัวงามครับ มาพร้อมผักบุ้งครับผักบุ้งไทยใหญ่ๆขาวกรอบๆเลยครับพี่น้อง งามขนาดครับ แล้วก็ได้กะหล่ำมานำครับ เอามาพี่น้องครับ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง หิวหิว <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องมามาครับมันกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ กุ้งครับ มามาพี่น้องมา มาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ กินกับบ่าวโคกระแซเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้บ่าวโคกระแซนะครับ ช่อง YouTube บ่าวโคกระแซพากินครับพี่น้องครับ ลองมือครับ เอาท่าเลยพี่น้อง นะขนมจีนนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากครับพี่น้อง ข้าวท่าปลาเรือครับ แซ่บอีหลีครับ ลำขาวๆอวบๆเลยพี่น้อง รสชาติปลาร้านัว แซ่บอีหลีครับ มามา โอ้ได้การครับ การได้การพี่น้อง กุ้งสดๆงามๆครับมามา เบิ่งผักบุ้งกันพี่น้อง ขนาด เข้าท่า เนี่ยเพิ่นว่า เข้าท่าปานเรือพี่น้อง อืม เกือบโดดพี่น้อง เกือบเป็นกุ้งกระโดดครับ กินอย่างเดียวเลยพี่น้อง แซ่บครับ ว่าบ่จ๋าเด้อบ่าวโคกแซ่ครับ ผักบุ้ง อืม หอยเชอรี่ก็มีครับพี่น้องครับ เต็มปากเต็มคำเลย เอาเรียบร้อยคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้ส้มตำผักบุ้งงามๆครับ สู่พี่สู่น้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโคกแซกับเผ็ดเผ็ดพี่น้อง น้ำสำราญครับ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ